สวัสดีค่ะเด็กๆของคุณครูหลิงที่น่ารักทุกคนวันนี้เรามาเรียนพยัญชนะไทยทั้งหมด44ตัวกันค่ะกอไก่อ่านว่ากอขอไข่อ่านว่าขอขอขวดอ่านว่าขอขอควายอ่านว่าขอ คอคนอ่านว่าคอคอระคังอ่านว่าคององูอ่านว่างอจอจานอ่านว่าจอชอชิงอ่านว่าชอชอช้างอ่านว่าชอ ซโซอ,อ่านว่าซอชอกะเชออ่านว่าชอยอผู้หญิงอ่านว่ายอโดชาดาอ่านว่าโดโตปะตักอ่านว่าโตทอฐอานอ่านว่าถอ ทอนางมณโทอ,อ่านว่าทอทอผู้เทาอ่านว่าทอนนเนนอ่านว่านอดอเด็กอ่านว่าดอตเตาอ่านว่าตอถอถุงอ่านว่าถอ พอทหารอ่านว่าทอทอธงอ่านว่าทอนอหนูอ่านว่านอบอใบไม้อ่านว่าบอปอปลาอ่านว่าปอพอพึ่งอ่านว่าพอ ฟอฝาอ่านว่าฟอพอพานอ่านว่าพอฟอฟันอ่านว่าฟอพอสำเภาอ่านว่าพอมอมาอ่านว่ามอยอยักษ์อ่านว่ายอรอเรืออ่านว่ารอา ลอลิงอ่านว่าลอวอแหวนอ่านว่าวอสอสาลาอ่านว่าสอสอฤสีอ่านว่าสอสอเสืออ่านว่าสอหอหีบอ่านว่าหอ ลลจุลาอ่านว่ารลอออ่างอ่านว่าออฮอนกฮูกอ่านว่าฮอจบไปแล้วนะคะขอให้เด็กๆมันฝึกอ่านบ่อยๆนะคะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าคะ่ะ